ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้แฮปปี้การเกษตร สาขาชนบทของเฮาสิพาพี่พาน้องเข้ามาเบิงข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าข้าวจ้าวหอมมะลิครับผมกข105ของเฮานี่ละเนี่ยอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับพาทีมงานเข้ามาเก็บเกี่ยว เกี่ยวด้วยคนครับผมให้มาเบิงนำกันเด้อครับเด้อ เอาครับพี่น้อง ทีมงานแฮปปี้ของเฮาเนี่ยนะครับ วันนี้ได้ใส่คนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับกข105ของเฮานะครับ ปลูกในพื้นที่นะครับ4ไร่นะครับ ข้าวหอมมะลิของเฮาเนี่ย ดีแบบใดครับ จากทุ่งกุลาลองไหครับนี่ครับ ที่ทำครับ เป็นดินหินครับผม ยังเกิดนะครับ แล้วก็ยังเก็บเกี่ยวได้ครับสำหรับข้าวสายพันธุ์หอมมะลิ105ของเฮาสำหรับผู้มักพันธุ์ข้าวนะครับ แบบดั้งเดิมเด้อครับเด้อนะครับ ต้นสูงนะครับของหอมมะลิต้นสูงเฮาผู้ใดมักแบบดั้งเดิม ผมกะให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งครับว่า ก็แฮปปี้การเกษตรของเฮา เก็บเกี่ยวด้วยคนจริง ๆนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยโดยใส่คนอีหลีนะครับ คัดพิเศษนะครับคัดสรรพิเศษนะครับ เบิ่งซ่อมห่วงเขาพี่น้อง เบิ่งครับ แต่ละห่วงครับปาดสวรรค์แห้งพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นเปาอยู่ครับ เพียครับ สะออนหลายครับ ผมบอกเลยครับว่า ข้าวหอมมะลิ105ของเฮานะครับ มาจากทุ่งกุลาลองไห้เนี่ย ผ้าพีผ้าหนองไทยมาเบิ่งเนี่ย เพราะทนแรงครับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาลองไห้ทนแรงครับพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้าวที่ ได้รับมาตรฐานครับสำหรับผู้มาเข่าสูงเด้อครับเด้อเนี่ยผู้มาเข่าสูง ผมก็แนะนำครับว่า ทางเรา ได้คัดสรรพันธุ์อย่างดี ให้พี่ให้น้องเบิ้งครับปาดบุลงไปให้เบิ้งเลยครับ เป็นซ่อมเป็นห่วงเป็นห่วงเต็มอยู่พี่น้องว่าเป็นการเป็นผู้เบาไหลว่าห่วงคาสวกเพีย ปาด พี่น้อง สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ทีมงานกำลังสิเก็บเกี่ยวอยู่พูนครับ เดี๋ยวตามผมมาเบิ้งนะครับ เด้อ ครับ ทั้งผมก็ได้ พามาเดินเบิ้งอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับข้าวหอมมะลิ105ของเฮา ถือว่าเป็นข้าวสายพันธุ์ดั้งเดิมจากทุ่งกุลาร้องไห้ นี่ครับ ที่เห็นยุ่นด้านหน้าผมนี่ละ ก็ห่วงดกได้ละครับ ผมห่วงข้าวหอมมะลิ105นี่ หนึ่งรวงนี่ มีอยู่ประมาณ175 เม็ดนะครับต่อรวง ประมาณนะครับอันนี้ประมาณคร่าวๆเด้อกาผู้ใดที่อยากเฮ็ดข้าวหอมมะลิเนี่ย105ของเฮามันเฮ็ดยากบ่เฮ็ดลางคนว่าเฮ็ดง่ายถ้าผมจะบอกเลยครับว่าข้าวหอมมะลิ105ของเฮานี่ เฮ็ดยากเด้อครับเด้อเพราะว่า เร่งปุ๋ยหลายก็บ่ได้ ค่อยๆต้องค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆโดยอ้อยปุ๋ยไปเรื่อยๆครับเร่งฮอร์โมนหลายก็บ่ได้ โรคเป็นเข่าเป็นโรคดอกคาเด้อครับเด้อเป็นข้อห่วงใหม่พร้อมอันนี้ก็ต้องบอกพี่บอกน้องสำหรับผู้ใดสนใจที่ว่า อยากได้ข้าวสายพันธุ์ดั้งเดิมจากทุ่งกุลาลองไห้ของเฮา อันนี้ก็คือตัดผลเรียบร้อยแล้วเด้อครับ สำหรับข้าวหอมมะลิ105กับผ้าทีมงานเขามาเกี่ยวเป็นทางการ เอาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผ้าทีมงานแฮปปี้การเกษตรของเฮานะครับมาเกี่ยวพันธุ์เขานะครับคัดพิเศษอย่างดีนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเลยว่าแฮปปี้การเกษตรนี่ เฮ็ดเขาหน้าดำนี่เกี่ยวมือได้รับมาตรฐานแห้งครับปาดห่วงเขาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับเพียครับห่วงเขาครับแม่หลุนครับผมโอ้ยห่วงเขาตามมันดีแห้งครับ สำหรับพันเขาพันน้ำครับปาดครับผม2 กอ 3 กอได้กำหนึ่งครับพี่น้อง ทีมงานเฮ้ามีทั้งเบิด8คนนะครับผม นี่ครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเห็นเลยครับผมสำหรับ ผู้ใดนะครับอยากได้พันเขาพันน้ำเด้อครับเด้อให้ติดต่อแฮปปี้การเกษตร สาขามหาสารคามได้เลยครับผมครับก่อนจากกันไปนะครับผมกับ พันเขาพันน้ำเด้อครับเด้อพันใดที่ต้องการนะครับที่เสนอมาอยากได้เป็นพิเศษนะครับกับสอบถามได้เด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับ